ครับผมก็กราบสวัสดีครับ อยู่กับนายเทพอยู่ดอนดมไถ Channel ครับผม ช่อง YouTube ที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตรนะครับเนาะ ครับพี่น้อง วันนี้ก็พามารอเบิ่งไฮ่อ้อยครับ เป็นอ้อยยอดปลูกใหม่ปีนี้ครับผม ปลูกช่วงเดือนมกราครับผม ปลูกมกราคมครับ ห้วย ยังคือเป็นแนวนี้ <laughs> อ้อยเสี่ยเต๋าครับตัวนี้ แบ่งเคิ่งกันสามเจ้าครับ เฮ็ดกันอยู่สามเจ้า โอ้ แดนอยู่หม่องใดเนาะ มาเบิ่งครับ มีข้างบนบ่ผ่านเลยครับนี่ ของผมสิอยู่เจียนั่นครับ อีกนี่สิเป็นอีกเจ้าหนึ่ง คนละเจ้า หม่องหั้นบ่มีอ้อยเลยครับ สงสัยสิไถปลูกข้าวโพดครับพี่น้อง ผมก็มาซื้อพันธุ์ข้าวโพดไปปลูกอยู่ แปลงนี้ 30 ไร่ครับ สบของผม อยู่บ้านเม็กใหญ่ครับผม บ้านเม็กใหญ่ อำเภอเดชอุดม โอ้ นี่ตรงนี้เป็นแดน นี่เป็นของผม ตัวนี้เป็นของเสี่ยเต๋า แบ่งเคิ่งกันครับ อันนี้ก็เคิ่งกัน เคิ่งกันขึ้นไปพุ่นบัด <laughs> เคิ่งไปพุ่นครับ ส่วนเป็นโน่น สิปลูกมันก็บ่ได้พี่น้อง ปลูกมันบ่ได้ บ่มีลำมันครับ ไผมีก็มาแบ่งให้เด้อพี่น้อง อึดแฮงลำมันนี่ ว่าสิปลูกลำ ปลูกมันก็เป็นตาปลูกอยู่ดอก มันบ่มีลำ <coughs> มาเบิ่งครับ สิจัดการจั่งใด แต่ว่าซุมนี้บ่มีหญ้าครับ เป็นดินถ้ำ ดินเหนียว จะว่าไปหม่องดินทรายหญ้าหลาย มันซุ่มอยู่เบิดปีพี่น้อง ข้างบนอ้อยบ่จะขึ้นเลย ปลูกบ่ได้ครับ ตอนปลูกก็เป็นน้ำค่ำไหลเบิดปีครับ อุ้ย <laughs> อีหยังนั่นคือสูงลื่นหมู่ลื่นพวกแท้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง อ้อยเด้นั่น จุ่มเดียวนึง <laughs> ท่วมหัวแล้วครับ แนมเบิ่ง มันมีอีหยังอยู่ทางหลัง คือจะหูสูดแท้ เป็นโพนบ่ คือสิงามลื่นหมู่แท้ งามหม่องเดียว โอ้ เขาฝังหยังไว้ใต้ดินอยู่บ่ ทรงงามเลย <coughs> ข้างในก็มีอีกครับนี่ ข้ามห้องเข้าไป เป็นห้อง น้ำไหลครับ ฝนตก เอ้า ท่อยังคือบอกไปแนวนั้น น่าสิบ่ได้ฝัง แต่มาเฮ็ดฝังบ่ได้ ดินเบิด <coughs> เบิ่งทางในครับ ตัวใดบุล่ะ ไว้พอยินเสียงนี่ น่าจะเป็นตัวใน โอ้ ข้างในงามครับ ข้างในงาม เกิดดีแฮง เออ งามว่ะ หญ้าก็บ่ค่อยมีครับ แน่นดีครับ แน่นดี แปลงอยู่นี่เป็นแปลง 90 ไร่ครับ อยู่นี่ มาแบ่งกัน ผมเอาหลายกว่าหมู่ 30 ไร่ 90 กว่าไร่ครับ รวมเบิดพื้นที่มัน อ๋อ นี่แดน ตัวนี้เป็นของผมครับบัดนี้ คือตัวนั้นเพิ่นมาปั่นครับ แต่ว่ามันบ่ค่อยมีหญ้ามันหลง ตัวนี้เบิ่งทรงสิได้มาตัดเด้อครับเนี่ย ตัวหญ้าสูงๆ หรือว่าเอารถมาไถ เอารถมาไถครับ โอ้ เริ่มขึ้นลำแล้วครับ หญ้าขึ้นพี่น้อง แบบป๋าไปไหนมาเบิ่ง สิได้ฮู้วิธีจัดการครับ แบบหน้าตาอ้อยเป็นแนวใด หญ้าขึ้นแล้วล่ะ ผมสั่งชุดฉีดทับอยู่ครับ ชุดทับอ้อยมาสิฉีดอยู่ คือในร่องเฮา เฮาสิเอารถแล่นครับ บ่ยากเลย รถแล่นปั่นแล่นไถ แป๊บเดียวก็แล้วครับ แต่ว่าสิไปยากแน่ในร่องอ้อยนี่แหละครับเนี่ย ผมสั่งชุดฉีดทับมาเลยครับ มาฉีดทับเลย สิได้รวดเร็วทันใจครับผม แล้วเร็ว โอ้ สวยครับข้างใน ถือว่าผ่านครับ แน่นดี แน่นดีครับพี่น้อง คันอ้อยแนวนี้เขาเอิ้นว่า อ้อยขึ้นลำแล้วครับ เอามาจัดการเอาแต่หญ้าครับ นี่ละ เอารถมาไถในร่องมัน เพราะว่าบ่ได้ฉีดยาคุมครับ ตอนนี้ของพ่อใหญ่เสิร์ช โอ้ย <laughs> จากแล้วพี่น้อง ปีหน้าอ้อยตันละ 1800 พุ้นเด้อ ทนเอาบ่เจ้าวะ โอ้ นี่บ่ล่มบ่เนาะบัดนี้ โอ้ ขึ้นดีครับ ขึ้นดี แน่นดีมาก ปลูกได้แน่นดีมาก โอ้ คักปานหยังละเว้ยบัดนี้ เดี๋ยวของผมคือหญ้าหลายเด้อ โอ้ เดี๋ยวต้องเอารถมาทำรุ่นแล้วครับ มาแล่นไถเลย เก็บหญ้ารอบเดียวมันแล้วไปเลยครับ เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งชุดฉีดทับอ้อยบัดนี้ วันที่ดีคือโฆษณาบ่พี่น้อง เอ้า ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตาม สวัสดีครับ